พี่น้องมื้อนี้แม่น้อยจะพาเฮ็ดเส้นนะคะ วันนี้เราจะทำเมนู เส้นข้าวเปียกนะคะ หรือว่าเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามนะคะ ในรูปแบบและสไตล์ของแม่ไหย่น้อยเนาะค่ะเอาหม้อมานะคะ เอาแป้งมาแม่น้อยจะใส่เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าสิยี่ห้อหยังก็เอามาโลดค่ะ ขอให้แต่เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเท่ค่ะ เทแป้งข้าวเจ้าไปถ้วยหนึ่งนะคะ หนึ่งถ้วย แม่น้อยจะเฮ็ดพอดีกินคาบหนึ่งนะคะบ่เฮ็ดหลายเกิน ถ้วยหนึ่งนะคะ นวดแล้วสิได้หน่อยบ่ล่ะ ความโลภมากอีกแล้วเนาะ เอาถ้วยเคิงนะคะ แป้งข้าวเจ้าถ้วยเคิงเบิดถุงพอดี แป้งข้าวเจ้าถ้วยครึ่ง ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวถุงสีเขียว แป้งข้าวเจ้าถุงสีน้ำเงิน ถ้าเป็นภาษาจีนนะ แต่มันก็จะมีมุมตรงนี้เขียนไว้อยู่นะคะสำหรับคนที่ซื้ออยู่ต่างประเทศ เฮาสิใส่แป้งข้าวเจ้าถ้วยเคิงเฮาสิใส่แป้งข้าวเหนียว3ช้อนนะคะ3ช้อน1 2 3นะคะ แป้งข้าวเหนียว3ช้อน แล้วเฮาสิใส่เป็นแป้งมันนะคะแม่น้อยบ่มีแป้งมันไทยแม่น้อยก็จะใส่แป้งมันฝรั่งนี่แหละค่ะ ใส่แป้งมันฝรั่งลงไป2ช้อนนะคะ ค่ะ2ช้อนนะคะ เรียบร้อย จากนั้นเราก็จะไปเตรียมน้ำนะคะ ในขณะนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดนึงนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดเดียว พอค่ะ เราก็จะคนผสมกันไว้นะคะ คนให้แป้งทุกอย่างมันเข้ากัน จากนั้นเราจะไปต้มน้ำให้ร้อนเลยนะคะ เดี๋ยวไปต้มน้ำก่อนนะคะ ต้มน้ำให้เดือดๆแบบนี้นะคะ พอน้ำเดือดๆแล้วเราจะไปผสมกับแป้งของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะไปผสมกับแป้งกันเลยจ้า จากนั้นเราก็เอาแป้งเอาน้ำเดือดๆที่เราต้มเมื่อกี้นะคะ ต้องเอาตอนเดือดๆนะคะ ใส่ลงไปค่ะ ใส่ลงไปมันก็จะร้อน ใส่ลงไปน้อยๆก่อนนะคะ แล้วหาอีหยังมาคนก่อน เอาทัพพีมาคนเป็นโตซอยก่อนนะคะ ถ้าเราเอามือลงไปเลยเรานวดบ่ได้นะคะ มันร้อนจ้ะ ค่อยๆตะล่อมนะคะ ค่อยตะล่อมแป้งนะคะ ใจเย็นๆ อย่าเพิ่งใส่น้ำลงไปเยอะ เดี๋ยวมันจะแฉะ ใส่ลงไปอีกนิดนึงค่ะ จับเบิ่งว่าเฮานวดได้นะคะ นี่ค่ะ มันจะมีความร้อนอยู่ในแป้งนะคะ ค่อยๆนวดแป้งให้มันเป็นก้อนเดียวกันนะคะ ถามว่าร้อนบ่ร้อนมากเลยค่ะ แต่เราต้องนวดในขณะที่ น้ำมันร้อนนะคะ ค่อยๆนวดเอาแป้งเข้ามาให้มันเป็นก้อนเดียวกันให้ได้ ใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปใส่น้ำหลายนะคะบ่แม่นว่านวดไปแล้วเห็นว่ามันยังแห้งอยู่จะรีบใส่น้ำอย่าเพิ่งนะคะ เพราะว่าความร้อนมันยังระอุอยู่ในแป้งอยู่นะคะ มันสามารถให้แป้งกลายเป็นเนื้อเดียวกันได้อยู่เราต้อง ใจเย็นๆนะคะ อย่าไปรีบร้อน ค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปอีกนะคะย้ำว่าน้ำต้องร้อนๆนะคะ ค่ะใส่น้ำลงไปอีกเราก็นวดนะคะ เติมอีกนิดนึงค่ะ น่าจะพอดีแล้วมั้ง เดี๋ยวแม่น้อยขอ วางหม้อน้ำร้อนก่อน แป้งเราก็เริ่มเหนียวนะคะ พอดีค่ะน้ำ นวดไปค่ะ นวดไปจนแป้งบ่ติดมือเฮาแล้วนะคะ จนแป้งในหม้อมันกลายเป็นเนื้อเดียวกันบ่มีแป้งในหม้อแบบนี้นะคะ นี่แม่น้อยให้เบิ่งแบบ ไม่ได้ตัดต่อเลยนะคะ ปล่อยคลิปยาวไปเลยเพราะว่าบางที่คันเฮาปล่อยคันเฮาตัดแบบว่าใส่แป้งแค่นี้นะคะใส่น้ำแค่นี้นะคะแล้วก็มาให้เบิ่งเทื่อนึงตอนที่ว่าแป้งมันนวดเข้าโตกันแล้วเนี่ยบางที่พี่น้องก็สิบ่เห็นว่าอ๋อเวลาตอนที่แป้งมันกำลังนวดอยู่แป้งมันสิเป็นลักษณะจังใดจากใสไปใสเห็นบ่ล่ะถ้าเฮ็ดให้เบิ่งแบบยาวแบบนี้พี่น้องทุกคนก็จะเฮ็ดได้ ก็จะได้รู้ว่าอ๋อตอนแม่ใหญ่นวดมันเป็นแบบนี้แป้งมันสิเป็นจังซี่ซะก่อนพอมันนวดเข้าหากันได้แล้วมันสิเป็นแบบนี้แม่นบ่คะแม่น้อยอยากให้แบบพี่น้องได้เบิ่งแบบเข้าใจกันเลยแบบบ้านๆเฮาเลยหั้นนะบ่ต้องมีข้อกังขาหั้นนะ นะคะเฮาก็จะใช้เวลานวดแน่นิดนึงนะคะเพราะว่าเฮาต้องการให้แป้งเฮาเหนียว เวลาเฮาไปลวกแล้วมันจะเหนียวน่ากินนะคะ เนียนแล้วค่ะ แต่เราจะเอาความเหนียวนะคะ เราก็จะนวดไปหน่อยนึง ตอนแรกว่าสิเฮ็ดถ้วยนึงย่านมันหน่อย พอเฮ็ดถ้วยเครื่องใบก็สิหลาย <laughs> ก็สิเหลือเด้เนาะ ความโลภของแม่ไหย่น้อย เพราะว่าตอนนี้แป้งเฮามันยังมีความร้อนอยู่นะคะ เฮาต้องนวด แป้งมันยังมีความอุ่นๆอยู่ เฮาสินวดไปจนแป้งมันเย็นนะคะ ก็ถือว่าได้ พ่อใหญ่มายืนส่อง รีสนุดล่ะ อยากฮู้นำ ฝรั่งกับไทยเฮ็ดกับข้าวบ่คือกัน เจ้าก็สิมาสอข้อยหยัง ตู้นี้แหม อิหยังติดเนี่ย ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาก็ เนี่ย ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวแม่น้อยก็จะคลึงลงนี้นะคะ รีดให้เป็นแผ่นนะคะ เดี๋ยวล้างมือแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวล้างมือแป๊บเดียว มือแล้วเรียบร้อยนะคะ ใส่แป้งผง สิเป็นแป้งข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็ได้นะคะ เฮาโรยเพื่อบ่ให้มันติดนะคะ โรยเพื่อไม่ให้มันติดเฉยๆนะคะ เดี๋ยวเฮาจะเอามารูด เนี่ยก็ใส่สากเหมือนเดิมนะคะ เฮาบ่ต้องไปซื้อไม้เมยอีหยังให้มันวุ่นวายนะคะ แบ่งแป้งออกมา มันมีเนี่ยหลาย เฮาก็แบ่งเป็นสองก้อนนะคะ เนี่ยค่ะ วางลงไปค่ะ รีดค่ะบัดนี้ พี่น้องมักเส้นหนาเส้นบางนะคะ จะเอาหนาเอาบาง อันนี้ขึ้นอยู่ที่พี่น้องต้องการนะคะ ขึ้นที่พี่น้องรีดนะคะ อันนี้บ่ได้เกี่ยวกับแม่ไหย่น้อยแล้ว แต่แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งนะคะ อันนี้ความหนาความบางขึ้นอยู่ที่ความอยากกินของพี่น้องแล้ว ส่วนเส้น เวลาเฮาตัด เฮาจะตัดเส้นน้อยเส้นใหญ่อยู่ที่เฮานะคะ แม่น้อยเฮ็ดให้เบิ่งแค่ว่าวิธีทำทำยังไง ความชอบของแต่ละคน อาจจะชอบแบบเส้นใหญ่ๆ อาจจะชอบเส้นน้อยๆ ฝอยๆนะคะ หรือเส้นปานกลางนะคะ เฮาก็จะนวดออกไปนะคะ คลึงออกไป มันยาวเฮาก็รีดมันไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเฮาสิตัดมันอยู่แล้วนะคะ ตัดมาซ้อนกันนะคะ เนี่ยค่ะ ง่ายบ่คะ เสร็จแล้วนะคะ แม่น้อยก็จะใส่มีดนะคะ ใส่มีดหั่น เพื่อว่าตัดขนาดมันเอามาซ้อนกัน เวลาเฮาหั่นให้เป็นแผ่นมันสิได้ เป็นเส้นมันสิได้ง่ายขึ้นนะคะ เมื่อเสร็จแล้วเฮาก็หั่นค่ะ พี่น้องอยากได้เส้นขนาดใดคะ หั่นเอาตามจำนวนขนาดของพี่น้องเลย อยากได้เส้นแบบนี้ก็หั่นแบบนี้นะคะ จะเอาน้อยกว่านี้ เนี่ยมันก็จะออกมาประมาณนี้นะคะ อยู่ที่เส้นที่เราจะหั่นนะคะ เฮาจะหั่นเอาเส้นส่ำใด แม่น้อยจะเอาประมาณส่ำนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้ออกมา เห็นบ่คะ แม่น้อยเชื่อว่าทุกอย่างที่แม่น้อยให้พี่น้องไป พี่น้องได้ความรู้แน่ๆแน่นๆ ถึงจะเป็นความรู้แบบบ้านๆของผู้หญิงคนหนึ่งที่บ่มีความรู้อีหยังบ่ได้เป็นคนที่ไปเรียนอาหารมาบ่ได้เป็นคนที่เก่งทางด้านอาหารมานะคะ แต่เฮ็ดเพราะความอยากกิน เพราะความที่เฮาอยู่ต่างประเทศ เพราะสิ่งที่เฮาอยากกินมันบ่มี บางที่เฮาอยากกินมันช่วงหน้าหนาวเนาะแต่ลางเทื่อแม่น้อยมันหิมะนะพ่อใหญ่ขับรถยากแม่น้อยก็ต้องหาวิธีเฮ็ดกินเองจนได้นะคะ นี่คือเส้น เฮาก็สิซาวๆๆนะคะคลุกๆๆแป้งให้บ่ให้มันติดกันนะคะ จากนั้นเฮาก็สิเก็บใส่จาน พักไว้ก่อนนะคะ เก็บใส่จานพักไว้ก่อนอ่ะ แล้วก็ทำให้หมดนะคะ เดี๋ยวแม่จะเฮ็ดเป็นจ้ะก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเส้นก๋วยจั๊บเฮาทำแล้วเรียบร้อยง่ายๆเมนูบ้านๆนะคะ เอามาคลุกเคล้าเข้าแป้งแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปลวกกันนะคะ เดี๋ยวเราตามไปลวกกันเลยจ้ะ จากเฮ็ดเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ แม่ก็จะใส่เกลือลงไปต้มน้ำนะคะ ใส่เกลือลงไปนิดเดียวนะคะ เพื่อต้องการให้เส้นเฮามันเหนียวขึ้นนะคะ พอน้ำเดือดๆแล้วเราก็จะเอาเส้นเฮาใส่นะคะ เราก็ลวกเอาประมาณที่เราจะกินนะคะ พี่น้องอยากกินน้อยกินหลายก็ใส่ลงไปไม่น้อยก็จะกินประมาณคาบหนึ่งซ้ำนี่นะคะ ส่วนเส้นที่เหลือเราก็นำไปตากได้นะคะ เรานำไปตากได้บ่ต้องเป็นถ้าเราเฮ็ดหลายเนี่ยเรานำไปตากได้นะคะบ่ต้องห่วงนะคะ เพิ่มอีกนิดนึง แต่ความโลภของแม่น้อยมีทุกทีนะว่า แถมนิดแถมหน่อย ความโลภมากนะคะ มันก็จะข้นมันนิดนึงเพื่อบ่ต้องการให้แป้งมันติดกันนะคะ แล้วเราก็จะปล่อยให้มันเดือดอีกครั้งหนึ่งแล้วมันก็จะฟูขึ้นมา ก็จะสังเกตได้ว่าแป้งมันเริ่มสุกนะคะ เน้นย้ำว่าใช้ไฟเดือดๆนะคะน้ำเดือดๆนะคะ ในการเฮ็ดเส้นนะคะ มันบ่ยุ่งยากถ้าเฮาเฮ็ดกินหลายคนหรือว่าเทศกาลเนี่ยเฮาก็จะได้กินของใหม่ๆนะคะเฮ็ดกินเอง แต่ว่าอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศนะคะแม่น้อยบอกก่อนเหมาะสำหรับคนที่อยู่ต่างประเทศที่ว่า บางเทื่อของบ่มีในบ้านแต่เฮาอยากกินพอดีเฮามีแป้งเฮาเฮ็ดเองได้เนาะค่ะ แล้วก็ถ้าหน้าหิมะจั่งซี้เฮาออกไปซื้อของมันยากจั่งซี้เฮาก็มีแป้งอยู่ในบ้านเฮาก็จับเฮ็ดเองนะคะ หรือว่าสาวๆอยากเฮ็ดกินเองอยู่ทางเมืองไทยก็บ่ได้มีปัญหาค่ะ แป้งถุงหนึ่งเฮ็ดได้เยอะแยะ ถ้ามันเหลือเดี๋ยวเราก็นำไปตากแดดพอมันตากแห้งแล้วเดี๋ยวจะพาไปเฮ็ดให้เบิ่งนะคะช่วงตากแดดเป็นจั่งใดเฮาลวกเส้นให้มันได้ก่อนเห็นบ่คะ เสร็จแล้วเฮาบ่ต้องไปเฮ็ดหยังมันนะคะเฮาปล่อย มันเลยค่ะ รอให้มันเดือดๆแล้วเฮาไปเคี่ยวเทื่อนึงนะคะ เดี๋ยวเวลามันเริ่มสุกมันก็จะใสขึ้นมาละลอยขึ้นมานะคะ อันนี้แม่น้อยก็จะปล่อยคลิปยาวให้เบิ่งกันไปเลยนะคะ กวนมันนิดนึงนะคะ อย่าไปคนแห้งเพราะว่าเส้นเฮามันยังบ่ทันได้สุกเต็มที่ เดี๋ยวมันจะขาดนะคะ มันก็จะมีสั้นแน่ยาวแน่เพราะว่า ตามภาษาเฮาหั่นเนาะค่ะเฮาหั่นเองมันก็สิได้เฮาบ่แม่นเครื่องเนาะเฮาก็สิได้ประมาณนี้แต่อย่างน้อยๆเฮาก็ได้กินเส้นของเฮาเฮ็ดเองแน่นอนนะคะสำหรับเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามหรือเส้นข้าวเปียกเส้นทั้งเมืองอุดรเอิ้นข้าวเปียกเส้นเนาะค่ะ อันนี้จะเป็นเส้นก๋วยจั๊บเวียดนามหรือเขา ง่ายๆนะคะสไตล์ของแม่น้อยแม่น้อยก็ เนี่ยค่ะเดี๋ยวแม่น้อยเฮ็ดนี่เสร็จแม่น้อยก็จะเฮ็ดเป็นก๋วยจั๊บกินให้เบิ่งเลยนะคะในมื้อนี้นะคะ เดี๋ยวมีเมนูก๋วยจั๊บอีกแบบนึงนะคะจะทำให้พี่น้องดูหลังจากที่ทำเส้นเสร็จแล้วนะคะ เพราะว่ามีเส้นแล้วเฮาสิเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งโดยที่บ่กินก็เสียของมันบ่ล่ะค่ะเฮาต้องกินให้พี่น้องเบิ่งว่ามันกินได้มันกินได้จริงๆเพื่อพี่น้องได้เชื่อใจว่าสิ่งที่แม่น้อยเฮ็ดออกไปมันกินได้และมันกินได้อีหลีว่ามันว่าแล้วเฮ็ดออกมาแล้วโชว์แค่ไอ้เฮ็ดออกมาแล้วบ่กินแล้วพี่น้องไปเฮ็ดแล้วก็กินบ่ได้จังซี่มันบ่แม่นนะคะไม่ใช่นโยบายของแม่ไหย่น้อยเส้นตัวนี้เฮาเฮ็ดเองมันจะเป็นเหนียวๆมันจะเป็นใสๆน่ากินมาก ตอนนี้เราก็จะปล่อยมันนะคะปล่อยมันไว้สักพักหนึ่งนะคะ จ้า เราจะสังเกตได้ยังไงหลังจากที่ต้มไว้แล้วนะคะนี่ค่ะแป้งลอยขึ้นมาแล้วนะคะแล้วก็แป้งใสแล้วนะคะแตกต่างจากเส้นที่เราหั่นมาเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราจะเอามาให้เบิ่งเป็นตัวอย่างนะคะเนี่ยค่ะแตกต่างจากเส้นนี่เห็นไหมคะดูเส้นที่เราหั่นไว้กับเส้นที่เราต้มได้แล้วเรียบร้อยนะคะพร้อมแล้วที่เราจะเอาลงถ้วยนะคะ เราก็จะปิดไฟในหม้อแล้วก็เอาไปเทนะคะเทใส่กระชอนหรือตะแกรงก่อนนะคะเพื่อจะให้เอาน้ำร้อนออกก่อนให้เรียบร้อยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่น้อยหากระชอนก่อนนะคะ ไปได้แล้วกระชอนเรากระชอนเก่าแก่กระชอนของพี่ป่าให้มายังบริใส่นะคะเดี๋ยวเราจะไปดินออกแล้วมาดูสีสันและหน้าตาของเส้นที่สำเร็จแล้วนะคะอันนี้ก็คือเส้นที่เฮาเฮ็ดลวกแล้วมันบ่หมดแล้วเฮาเฮ็ดหลายแล้วมันเหลือนะคะเฮาก็มาตากแดดนะคะพอมันแห้งปุ๊บเอาใส่ถุงแล้วก็เก็บไว้นะคะอย่าตากเกินแห้งหลายแดดบ่ดีนะคะเอาแบบว่ามันแห้งสนิทแป๊บเดียวแดดเดียวก็อยู่ได้แล้วนะคะพอแห้งแล้วก็เก็บใส่ถุงนะคะ มัดปากไว้เวลาจะกินก็ต้มหั่นน้ำเดือดๆแล้วลงไปลวกก็ได้เหมือนเดิมค่ะก็กลายเป็นเส้นแห้งนะคะ ก็อีกหนึ่งความรู้ของแม่น้อยเนาะค่ะเดี๋ยวเราจะไปลวกเส้นกันต่อนะคะเพราะเราลวกเส้นยังไม่เสร็จจ้า เราก็จะมาเทกันนะคะขอวางตะแกรงก่อนนะคะ เทแล้วก็ราดน้ำเย็นนะคะเพื่อนอกความร้อนของมันนะคะอย่าให้มันร้อน นอกความร้อนให้เส้นมันคงสภาพเพราะว่าถ้าปล่อยมันร้อนอยู่หันเขาบ่ล้างน้ำเย็นมันจะเละค่ะเพราะว่าเส้นมันอมความร้อนนะคะ เนี่ยค่ะเราก็จะได้เส้นก๋วยจั๊บในสูตรและสไตล์ของเฮาแน่นอนเลยค่ะ รับรองว่ากินได้แน่นอนนะจ๊ะเดี๋ยวจะกินให้ดูแล้วจะทำคลิปให้ดูด้วยนะคะ เนี่ยค่ะเสร็จแล้วสำหรับเส้นก๋วยจั๊บเดี๋ยวเราไปเทใส่ถ้วยกันจ้ะเตรียมถ้วยใส่แล้วนะคะเส้นข้าวกายเสด็จน้ำนะคะเมื่อเสด็จน้ำแล้วก็เทใส่ถ้วย เป็นไงคะน่ากินหรือเปล่าเส้นก๋วยจั๊บเราก็ได้แล้วนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะเสร็จแล้วค่ะน่ากินบ่คะ น่ากินไหมพี่น้อง หน้าตาน่ากินเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งใกล้ๆเนาะ นี่ค่ะเส้นก๋วยจั๊บที่เฮาลวกแล้วเรียบร้อยนะคะลองไปเฮ็ดเบิ่งนะคะหนึ่งความฮักหนึ่งความปรารถนาดีจากใจของแม่ไหย่น้อยเสมอมาและจะตลอดไปนะคะ เคล็ดลับความรู้ต่างๆก็จะพยายามแบ่งปันออกมาให้พี่น้องทยอยทยอยออกมาเรื่อยๆสำหรับโอกาสหน้าก็จะนำเมนูเส้นมาให้พี่น้องอีก อดใจและก็โปรดติดตามในตอนต่อไปนะคะด้วยรักจากใจจ้ารักนะจุ๊บจุ๊บ